การทำโพลเนี่ยจำนวนเนี่ย นะครับผมมองว่าจากที่ทำมาโดยตลอดจากประสบการณ์ จำนวนเนี่ยไม่สำคัญ นะครับจำนวนขอเพียงแค่อยู่ในจำนวนที่ยอมรับได้ ผมว่าสัก400เนี่ยตามยามาเน่400มันก็เริ่มยอมรับกันได้แล้ว
ค่ะ อาค่ะ
แต่ความสำคัญอยู่ที่การกระจาย
อืม
สัดส่วนให้ถูกต้อง ตามสัดส่วนประชากรอันนี้สำคัญกว่า
ค่ะ
เช่น นิด้าโพลเราจะเน้นอยู่3อย่างนะครับที่มากระจายแต่ที่เหลือจะเป็นโดยธรรมชาติ อันที่1ก็คือพื้นที่เช่นพื้นที่ตรงตามสัดส่วนประชากรเช่นสมมติว่าเก็บทั้งประเทศกรุงเทพมี
อืม
8% กรุงเทพคนอายุ 18 ขึ้นที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับมีอยู่ทั้งหมด 8% ของประชากร
ค่ะ
ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งประเทศอันนั้นคนกรุงเทพเราต้องเก็บให้ได้ใน 1,300 8% ของ 1,310 ต้องมาจากคนกรุงเทพจากนั้นก็ไปดูอีกชายหญิงเป็นไงในกรุงเทพประเทศนี้
อ๋อ อืม
ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครับผู้ชายเลยมีแฟนได้หลายคนนะจ๊ะนะผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชาย
ค่ะ
นะซึ่งตอนนี้สัดส่วนผู้หญิงมากกว่าผู้ชายมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ลูกเด็กเกิดใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเยอะมาก ตอนนี้รู้สึกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ประมาณ47 กับ 52 17 จุดกว่าบวกกับ 52 จุดกว่านะครับคือผู้หญิง
ค่ะ
52 กว่านะครับนะฉะนั้นสัดส่วนกรุงเทพต้องให้ได้ตามนี้ตามสัดส่วนของ
อืม
ชายหญิงจริงๆ
ค่ะ
สุดท้ายเลยปัจจุบันการเมืองไทยเป็นการเมืองในเชิง generation ฉะนั้นอายุเป็นสิ่งสำคัญเราก็ต้องจับเรียงอายุให้ถูก